คนอ้วนต้องตลกอ่ะ มันเป็นภาพที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอ่ะคุณอ้วนไม่ใช่หรอทำไมต้องใส่แขนกุดเคยมีคนมองที่ตลาดมองหัวจดเท้าเราไปเดินด้วยกันไหมเดี๋ยวได้รู้เลยเนี่ยมันคือสิ่งที่ยังเป็นอยู่นะปัจจุบันเรารู้สึกว่ามีเด็กจำนวนเยอะที่รู้สึกแบบนั้นสิ่งไหนที่จะช่วยแก้ไขอย่างแรกเลยอ่ะไม่ต้องยุ่งกับคนอื่นจริงๆอ่ะทุกคนมีตัวตนไม่จำเป็นว่าจะต้องไปสวยหรือว่าไปผอมในแบบที่ใครต้องการ สวัสดีค่ะชื่อใบตองค่ะเป็นนักร้องนะคะแล้วก็เป็นครูสอนร้องเพลงค่ะประสบการณ์การถูกบูลลี่ในโรงเรียนถ้าย้อนกลับไปมันเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ มึงว่ากูนี่หว่าอย่างเช่นขโมยของมาเหรอสะโพกถึงใหญ่เราปากใหญ่ตูดใหญ่เรียกเราว่าบานใช่ไหมเอาจริงๆเรื่องความอ้วนอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของการไม่ดูแลตัวเองอย่างเดียวนะ เคยมีอยู่กิจกรรมหนึ่งเป็นรถเข้ามาโรงเรียนให้ถ่ายรูปเลยอาจารย์ก็เรียกเราลงไปให้เราไปถ่ายรูปแข่งกับคนที่สวยที่สุดในโรงเรียนไปทำท่าตลกตลกสิเราก็ชนะมาด้วยความที่เราแบบทำหน้าแบบ อย่างเงี้ยณตอนนั้นเราบอกแตกต่างว่ะแต่ถ้าความเป็นจริงอ่ะมันก็คือการบูลลี่แบบหนึ่งอะแหละการยัดเยียดนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะตลกต่อหน้าคนอื่นให้มาขำปะ สังคมในโรงเรียนนะคะคือต้องบอกก่อนเลยว่าเรียนดนตรีมาณตอนนั้นนะทุกคนมีความแตกต่างจริงๆมันเกิดมาจากครูนะการเรียกสรรพนามต่างๆให้รู้สึกว่ามันเป็นการบูลลี่เช่นแบบบานจุกอยู่นะปากบานตูดใหญ่เด้อบานตอนประถมเราเคยไปสมัครเป็นประธานนักเรียนด้วยนะคนก็ฮานะว่าเอ้ยทำไมมึงมาสมัครได้เรียนก็ไม่เก่งเราก็มั่นใจในตัวเองมาตั้งตลอดเลยนะตั้งแต่เด็กว่าเราจะทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วมันก็ไม่ได้ผิดเรารู้สึกว่ามีเด็กจำนวนเยอะที่รู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมในเรื่องของการยกมือในห้องอยากให้คนสวยไปถือพานหรืออยากให้คนผอมได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์เรารู้สึกว่าทุกโรงเรียนมีอยู่แล้วอ่ะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสวยแล้วคุณจะได้เป็นประธานนักเรียนอ่ะทุกคนควรมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ปรึกษาเรื่องบูลลี่ที่ว่า support มากเกินไปเขาไม่เคยมองว่ามันเป็นปัญหาเหมือนที่คนอื่นมองว่ามันเป็นปัญหา ตัวเราเองก็ไม่เคยมองว่ารูปร่างของเราเป็นปัญหาแต่ว่าอย่างเช่นครอบครัวเงี้ยมีอยู่แบบไปเดินตลาดเนาะเดินอยู่ข้างหลังเนาะมีคนมองเราหัวจดเท้าเท้าไปหัวเราก็มีนินทาที่บ้านทำยังไงเหรอก็คือด่าไปเลยเฮ้ยมองอะไรมองขนาดนี้เลยเหรอปัญหาของเรามันไม่ค่อยเป็นปัญหามันชอบเป็นปัญหาของคนอื่นแขนใหญ่แล้วทำไมใส่แขนกุดก็ฉันอยากใส่อะมันก็ไม่ได้ผิดอะคนอื่นอะมันไม่ได้เป็นตามแบบที่เราต้องการซะทุกอย่างหรอกอย่ามามองในสิ่งที่มันแตกต่างมันก็จะทำให้คนนั้นรู้สึกไม่มั่นใจไม่ใช่ทุกคนจะมั่นใจตัวเราเองที่บอกว่ามั่นใจมันก็ยังมีความอ่อนแอในจิตใจอยู่เลยปัญหาที่คนไม่ยอมรับความหลากหลายใช่ปะมันเป็นเรื่องของตั้งแต่สมัยรัฐบาลมาเลยทำไมคนเป็นราชการอ่ะได้รับสวัสดิการที่ดีทำไมคนปกติจะต้องมาดิ้นรนอ่ะเรื่องของคนอ่ะของมนุษย์ในประเทศไทยมันไม่เท่าเทียมมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องอื่นๆแตกแขนงออกมา มีเด็กที่เป็นตัวเองไม่ได้จากค่านิยมแบบที่ไม่ได้ถูกยอมรับในสังคมมีเยอะค่ะ โรงเรียนที่ทำให้เด็กเหมือนกันหมดใช่ปะเรารู้สึกว่ามันบ้าอำนาจ <laughs> มันคือการที่ได้ใช้อำนาจที่มันยิ่งใหญ่ในการถูกระเบียบเพื่อให้รัฐมาตรวจแล้วเราได้รางวัลทำไมคุณต้องใช้โบจากโรงเรียนนะเพื่อให้มันถูกต้องอ๋อก็มันแพงกว่าบางครั้งต้องใส่เสื้อขาวเข็มขัดเปลืองเงินมากมันไม่ค่อยมีความสำคัญสักเท่าไหร่แต่ว่ามันสามารถปรับเรื่องนี้ได้อะมันต้องเป็นการ support จากรัฐบาลที่มาช่วยเหลือเราหลายๆบ้านไม่มีเงินซื้อชุดและยิ่งตอนนั้นเศรษฐกิจมันไม่ได้แย่เท่าตอนนี้ตอนนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมมันคือช่องโหว่แบบว่าโหว่มากอ่ะอาจจะไม่ใช่ช่องนะเป็นรูใหญ่ๆเลยโรงเรียนควรเป็นที่ปลอดภัยให้กับเด็กๆไหมมันใช่อยู่แล้วเพราะเราใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียน6 ปีเลยนะมันคือบ้านหลังที่2ดีๆนี่เองอ่ะมันคือควรจะ safe ทำให้รู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้นถ้าเด็กได้รับการสนับสนุนที่ให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเด็กจะได้เจอตัวเองเร็วขึ้นบางคนก็ยังตามหาตัวเองไม่เจอเลยนะเพราะว่าต้องทำในแบบที่ทำตลอดมันแย่นะชีวิต20กว่าปีไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอะโรงเรียนควรจะให้เวลาเด็กในการค้นหาของตัวเองมากๆเลยมีความหลากหลายในวิชาของการเรียนเนาะทุกๆคนเลยนะก็จะมีโอกาสที่มากขึ้นทั้งคนรวยคนจนนะเรารู้สึกโชคดีที่เราได้เรียนที่ที่เราเรียนมาทำให้เรามีความเป็นตัวเองมากขึ้นมันปลูกฝังเราเพื่อให้เราเป็นเราทุกวันนี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราเลย